สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้ก็ออกเดินทางมาหารถให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะเป็นกำลังใจในการหารถมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ออนไม่ได้ลงวิดีโอหนึ่งวันนะครับเมื่อวานนี้เนาะก็ติดธุระนะครับก็วันนี้รีบมาลงคิดถึงครับคิดถึง เอฟ ซี นะคิดถึง เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กันนะวันนี้ อยากอ่านคอมเมนต์มากนะครับยังไงก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยว ไปไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวไปเจอกันที่รถดีกว่าครับ ก็คันนี้นะครับเป็น Nissan Big M นะครับในเครื่องยังเย็นอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองมาสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่นะ คันนี้นะครับเป็นรถกระบะแคปนะครับนี่นะ Nissan Big M ครับ ก็วันนี้นะครับมาช่วงเช้าเลยนะครับ นะคันนี้มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับภายในเบาะก็จะประมาณนี้นะนะครับ อ่านะครับเบาะหลังเบาะคนนั่งข้างนะครับ คอนโซลนะครับคันนี้จอโค้งนะนะครับ นี่ครับที่มีคนถามกันมาว่าจอโค้งดูตรงไหนนะก็ตรงหน้าบัตรเรือนไมล์นะครับ อันนี้ไมล์ไอ้คนนี้กุญแจเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูก่อนนะ อ่านี่ครับพวงมาลัยนะ อ่า คันนี้นะครับภาษีเต็มนะคันนี้นะสองห้าหกห้านะครับคันนี้นะครับ เกียร์ดีนะคันนี้ นี่ครับ ภาพเดิมๆนะนะครับประตูปิดสนิท ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะ คานก็ดีนะคันนี้มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันช่วงเช้าเลยนะครับน้ำมัน นะครับ ไม่ดันนะครับน้ำมันไม่ เครื่องแน่นนะครับดูน้ำช่วงเช้าเนี่ยถ้าอากาศร้อนถ้ายังร้อนอยู่บนมันสตาร์ทแล้วมันจะมีปัญหานะก็รอให้น้ำมันนี่ก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะนะครับ เวลาเร่งเครื่องก็ ไม่ไม่ดันนะน้ำไม่ดันนะครับเพราะว่าน้ำวนปกตินะครับนี่นะครับหม้อน้ำเดินทางไกลได้นะแต่ว่ามันเครื่องมันจะสั่นๆหน่อยแต่ลองเร่งแล้วนะครับอันนี้ก็น้ำวนปกตินะ น้ำวนไม่มีปัญหาครับ เพื่อนพี่ๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ตอนนี้ผมมีกลุ่มซื้อขายนะครับเป็นกลุ่มไลน์นะก็ สามารถเข้ามาได้นะผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับก็ ใครสนใจเข้ามาในกลุ่มซื้อขายก็ได้เหมือนกันนะครับมีกลุ่มให้นะทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับ เผื่อเพื่อนหารถอยู่ก็ ต้องการขายก็ได้เหมือนกันครับนี่นะ น้ำไม่ดันครับน้ำโอเคนะครับหม้อน้ำดีครับวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาครับนี่นะ เครื่องสวยๆเลยคันนี้ สำหรับใครที่ต้องการอยู่นะ ประตูก็โอเคครับนี่นะ ปิด อ่าครับ จะถ่ายกันให้ดูแบบเรียวๆเลยครับไม่ตัดต่ออะไรเลยครับเพราะว่าถ่ายกันแบบ นี่เลยครับช่วงเช้ามาเลยครับ นี่นะให้เพื่อนๆได้เห็นกันเต็มๆเลยนะครับตามยางดีนะครับคันนี้ อยากจะดูมุมไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะหรืออยากจะดูรุ่นไหนต่อจากนี้ก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยววันอาทิตย์ผมไปหามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คัสซีต่างๆนี่นะช่วงเช้าอยู่นะครับ อ่าอยากจะดูมุมไหนคอมเมนต์มานะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่เม้นต์มาเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ นะครับมียางอะไหล่ด้วยนะคันนี้นะครับนี่นะ คันนี้เป็นป้ายชัยภูมินะครับนะครับภาษีสองห้าหกห้านะ ยางดีนะครับคันนี้ นี่นะอืม สำหรับเอาไว้ใช้งานผมว่าคุ้มนะครับคันนี้ นะ ขอรีวิวนิดนึงเดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับเดี๋ยวขอรีวิวนิดเดียวครับ อ่า กันชนหลังก็มีนะคันนี้นะของเดิมนะครับ นะครับแต่สีไม่ค่อยสวยนะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ผมว่าเอาไปใช้งานผมว่าคุ้มนะครับเพราะว่าทนมากนะคันนี้รุ่นนี้ คัสซีดีครับครับตามช่วงช่วงล่างเนี่ยผมพยายามถ่ายให้นะ มุดตลอดครับมุดทุกคลิปอยู่แล้วครับ เอฟ ซี จะรู้ดีครับว่าผมต้องมุด ดูให้มันละเอียดอยู่แล้วนะนี่นะครับ อยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะรถคันนี้อยู่เพชรบูรณ์นะ นี่ครับกระบะหลัง นี่นะครับ ไม่มีกั๊กครับถ่ายกันแบบเรียวๆเลย เดินถ่ายหมุนไปหมุนมาเลยครับมุดใต้มุด นี่นะ สัญลักษณ์ของเขาครับฝาแดงนะครับ อืมระบบไฟติดทุกจุดเพราะเพิ่งตรวจสภาพมาเนาะเพิ่งตรวจตรวจอมาครับคันนี้ ในภาษีก็สองห้าหกห้า สิงหาปีหน้านะครับนี่ครับสภาพภายในนะ นี่ครับ สวยอยู่นะผมว่านะครับคันนี้ สำหรับใครที่หาอยู่ครับนี่ครับผมพยายามถ่ายจุดไหนที่มัน ชำรุดก็จะถ่ายให้เห็นกันจะๆเลยนะครับไม่กักครับคันนี้ นะ ไม่ตัดออกครับคันนี้ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเลย นะครับ นี่นะ ภาษีนะครับ เพิ่งตรวจสภาพมากล้องแบบไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะช่วงเช้านะครับ นี่ฮะ รถอยู่เพชรบูรณ์นะนะครับรถอยู่เพชรบูรณ์นะครับคันนี้ สวยสภาพดีอยู่นะผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่เอาเข้าไร่เข้านาหรือว่าใช้งานจริงๆก็โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูการเปิด นี่ครับเปิด ใช้งานได้จริงครับคันนี้นะครับใช้งานอยู่นะเขารู้เขาใช้งานอยู่นะเปิดปิดได้ ไม่มีปัญหานะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะเดี๋ยวลงคลิปคันใหม่ๆไปจะได้ทันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทยังไงโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้นะผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะนะครับก็ราคาก็จะประมาณนี้ครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเนาะ